ใส่บาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับ โรงเรียน เทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับศรีเสลี่ยมวิทยานะครับ ท่านนายกท่านสจนะครับ ใส่บาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
ไม่ได้บ้านเราเยอะแยะ ได้ นอนพระก็ไม่ใช่เอาไป นกค่ะแล้วก็ลงละลาย ลงละลาย
ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับโรงเรียนเทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับศรีเสลี่ยมวิทยานะครับ มารอใส่บาตรนะครับผม
ไอ้อิง
รอใส่บาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับ โรงเรียนเทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับ ศรีเสลี่ยมวิทยานะครับ เปลี่ยนเลยกระสอบนั้น กระสอบนั้นปากเล็ก บรรยากาศนะครับใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ โรงเรียนเทศบาลทุ่งเสลี่ยมศรีเสลี่ยมวิทยานะครับ
เอามันนี่หนูซาไปอะ
ไปแล้วไปทันแล้ว ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ โรงเรียน เทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับศรีเสลี่ยมวิทยานะครับผม
ลืมนางไผ่เนี่ยเนี่ยไผ่
บรรยากาศนะครับ ใส่บาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
เฮ้หัน รัตวาใส่ลูกตูบรีอีตรงนั้นหนูไปโรงเรียน เออคงไปซื้อเห็ด ถ้ามีนมก็ เอามาเอาใส่ถือนะ เราจะมา เอาถังสัญญำซื้อพระ
ทำบุญใส่บาตรนะครับ โรงเรียนเทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับ ศรีเสลี่ยมวิทยานะครับทำบุญใส่บาตรนะครับ หลังเสร็จจาก ถวายผ้าป่าโรงเรียนเสร็จนะครับ ทำบุญใส่บาตรนะครับ ทำบุญใส่บาตร
อยู่เฉยๆ มาแล้วอยู่
ทำบุญใส่บาตรนะครับ ทำบุญใส่บาตรนะครับ โรงเรียนเทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับศรีเสลี่ยมวิทยานะครับ
ทำบุญด้วยกัน รอเตรียมเลย ต้องรอให้เขามาถึงแล้วก็ถ่าย อุ้ยเลิศเราไม่ได้เอามาเราใส่กับเพื่อน จับเราไว้นะ จับเราไว้ อย่ามาบิน
ทำบุญใส่บาตรนะครับ ทำบุญใส่บาตรครับผม ทำบุญใส่บาตรครับ ทำบุญใส่บาตรครับ
โอ๊ย
ทำบุญใส่บาตรครับ โรงเรียนเทศบาลทุ่งเสลี่ยมศรีเสลี่ยมวิทยาครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุ
เรียบร้อย
สาธุสาธุ สาธุสาธุ ทำบุญใส่บาตรนะครับ ที่โรงเรียนศรีเสลี่ยมวิทยานะครับ ใส่บาตรนะครับสามเณรบวชเรียนนะครับ
พี่น้อง ทุกคนทุกท่าน มีลูกมีเต้า
สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับใส่บาตร
จากภาคเรียนศึกษาต่างพระนี่ การบวชต่างพระนี่ไม่ใช่ว่าศึกษาแต่ทางธรรมเนาะก็มีทางโลกโดยอย่างอาตมาภาพที่ไปบวชเรียน
สามเณร บวชเรียนนะครับ ออกบิณฑบาตนะครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ
ปริญญาโทนะ จบคณะครุศาสตร์ถ้าใครที่มีความสนใจอยากจะเรียนเป็นครูก็มีโรงเรียนเฉพาะที่สอนพระสงฆ์องค์สามเณรให้เป็นครูได้จบมาสามารถไปสอบเป็นข้าราชการได้เนาะเรียนฟรีโดย
ใส่บาตรสามเณรบวชเรียนนะครับ ใส่บาตรสามเณรบวชเรียนนะครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ
เรียนฟรีตั้งแต่ชั้นมัธยมนะ
<coughs>
จบป.6 ต่อไปถ้าเรียนศึกษาได้วันนี้ก็ปาลูกเณรที่ได้บวชเรียนนะอยู่ประจำในอำเภอทุ่งเสลี่ยมทั้งอำเภอทุ่งเสลี่ยมเราปัจจุบันมีสามเณรอยู่17 ตนนะแต่มาก็เคาะมานี่หมดแล้วมาโปรดคณะสัตยาญาติโยมได้ร่วมบุญใส่บาตรโดยการนอนได้ร่วมบุญใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง แม่ออกศรัทธาญาติโยมนะที่จะร่วมบุญกินตามโดยการเด้อเป็นการทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ใส่บาตรครับสามเณรบวชเรียนนะครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ
2569เราจะเจริญก้าวหน้า69นะก้าวหน้าก้าวข้ามพ้นความทุกข์ความโศกความโรคความภัย ความทุกข์ความจนจะมาลายให้สิ้นไปในหมู่เราตั้งแต่นี้ขอให้มีแต่ความเจริญสำหรับศรัทธาญาติโยมไปใส่บาตรวันนี้
ใส่บาตรสามเณรบวชเรียนนะครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ
จะมีร้อยมาร้อยมีดาวมาดาวล้านกำลังศรัทธา
ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าตลาดศรีเสลี่ยมนะครับ
สามกำลังที่เราจะนี้หาได้ เปลี่ยนทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกก็คือทรัพย์สินสลิงคารตายไปเราก็เอาละไว้ที่
ใส่บาตรสามเณรบวชเรียนนะครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ
โลกได้เชยชม ได้สวยให้งาม จองหอหออัน ใน
พ่อแม่พี่น้องศรัทธาก็มารอใส่บาตรกันนะครับ
ที่เราที่หาได้ เป็นสมบัติของ ถึงเวลาก็ต้องคืนให้โลกสู่ธรรมชาติไปแต่บุญญาราศีที่เราทำนี่เป็นของพิเศษเนาะ
อยู่ที่ตลาดศรีเสลี่ยมนะครับบรรยากาศ
อาจจะติดตามตัวเราไปในทุกภพทุกชาตินะไฟก็บ่ไหม้สิ่งของต่างนอกที่เราหาได้ไหม้หมดทุกอย่างนะโจรก็นำไปบ่ได้ลักอันอื่นอันหนึ่งอันใดบ่ได้แต่บ่ได้บ่สามารถจะรักบุญรักกุศลที่เราที่หามาได้เอาไว้เป็นเสบียงบุญกับตัว
รอใส่บาตรนะครับ รอใส่บาตรนะครับสามเณร บวชเรียนนะครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ
นั้นก็ศรัทธาญาติโยมนะพ่อแม่พี่น้องเอามาร่วมบุญใส่บาตรเอาภาระอานิสงส์ผลบุญตานโดยกันเนาะ พี่น้องศรัทธาบ้านที่อำเภอของเราเด้อวันนี้คณะสามเณร ได้มารอออกรับบิณฑบาต แล้ววันนี้บิณฑบาต3.5
ใส่บาตรครับสามเณรบวชเรียนนะครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับก่อนเทศกาลปีใหม่นะครับ
ข้างหลัง ก็ยังมีใจจะใส่บาตรเอา